สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำบัตรคูณกันนะคะ ก่อนอื่นเลยอุปกรณ์ที่ใช้นะคะก็จะมีกระดาษนะคะที่เด็กๆได้รับไปนะคะ ก็จะมีอยู่ทั้งหมดหกแผ่นด้วยกันเนาะ แล้วก็นะคะเราก็จะใช้กรรไกรนะคะตัดออกมาทีละแผ่นนะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาตัดกันนะคะอ่ะ อาจารย์จะตัดขอบด้านนอกออกก่อนนะคะ ที่เป็นสีขาวๆตรงนี้เนาะ เพราะเราไม่ได้ใช้นะคะ ถ้าเด็กๆคนไหนนะคะ สะดวก ที่จะใช้กรรไกรตัดด้วยตัวเองนะคะ ก็สามารถตัดได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครนะคะไม่ถนัดนะคะ ให้ ผู้ปกครองนะคะช่วยตัดได้นะ เมื่อเราตัดขอบเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆก็ทำการตัดออกมาทีละแผ่นได้เลยนะคะ ตามเส้นที่ มีให้ได้เลยนะคะ แบบนี้ค่ะ ถ้าเด็กๆตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ บัตรคูณของเด็กๆก็จะมีนะคะ ลักษณะเป็นแบบนี้เลยค่ะ นะคะ เด็กๆก็ทำการตัดให้ครบทุกแผ่นนะคะ ค่ะเด็กๆ เมื่อเด็กๆนะคะ ทำการตัดบัตรคูณออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้เลยค่ะ นะคะ พอนะคะเราได้บัตรคูณแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆก็ทำการตกแต่งได้เลยค่ะ โดยเด็กๆอาจจะใช้เป็นสีไม้นะคะ หรือเป็นปากกาสีก็ได้ หรือเป็นสีอื่นๆก็ได้นะคะ ตกแต่งตามใจชอบเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มตกแต่งกันเลยนะคะ เด็กๆสามารถที่จะตกแต่งได้ตามใจชอบเลยนะคะ เด็กๆสามารถตกแต่งให้เรียบร้อยจนครบทุกแผ่นได้เลยนะคะ ค่ะ เมื่อเด็กๆนะคะ ตกแต่งนะคะ บัตรคูณของเด็กๆเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการเขียนคำตอบของบัตรคูณนะคะ อย่างเช่นใบนี้นะคะ เป็นสองคูณสอง คำตอบที่ได้ก็คือจะได้เท่ากับสี่ ถูกต้องไหมคะ อ่ะ หลังจากนั้นนะคะเด็กๆเราจะเขียนเนาะคำตอบของเราไว้ด้านหลังเลยค่ะ อ่ะ พลิกด้านหลังมาแบบนี้นะคะ แล้วเด็กๆก็สามารถใช้นะคะปากกาเขียนคำตอบลงไปได้เลย หรือใครที่นะคะยังไม่มั่นใจว่าคำตอบนะคะถูกหรือเปล่านะคะ สามารถใช้ดินสอเขียนลงไปก่อนได้นะ อ่ะ อาจารย์ก็จะเขียนเลขนะคะ ที่เป็นคำตอบลงไปแบบนี้เลยค่ะ เด็กๆก็จะได้เป็นบัตรคูณแบบนี้เลยค่ะ นะคะ แล้วเด็กๆก็ทำการเขียนนะคะ ทำเช่นเดียวกันกับแผ่นบัตรคูณอันอื่นๆนะคะ อ่ะ อันนี้เป็นห้าคูณสอง คำตอบที่ได้ก็คือเท่ากับสิบ เขียนเลขสิบลงไปเลยค่ะแปดคูณสอง เท่ากับสิบหกแล้วก็เจ็ดคูณห้านะคะ ก็จะได้เท่ากับสามสิบห้านั่นเอง นี่ค่ะ เขียนให้ครบทุกแผ่นนะคะ เด็กๆเราก็จะได้เป็นบัตรคูณนะคะ ที่สมบูรณ์แล้วค่ะ